เรื่องเล่าจากแม่ ไสยศาสตร์มนต์ดำ หมานิลและปลาดุก เรื่องราวเหล่านี้ เป็นเรื่องราวที่ผมฟังมาจากแม่นะครับ ทุกคนที่เอ่ยมีตัวตนอยู่จริง แต่การเล่าครั้งนี้ ขอใช้ชื่อสมมุติที่ใกล้เคียงแล้วกันนะครับ คนแปลงร่างเป็นหมานิล แม่เราก็ฟังจากเพื่อน และคนที่เตือนมาอีกทีหนึ่ง ตัวละครทุกตัว แม่เรารู้จักเป็นอย่างดี หมานิลคืออะไร เราก็ไม่ทราบแน่ชัด หาข้อมูลมา บางคนบอกว่าเป็นผีปอบ แต่เท่าที่ทราบก็คือหมานิล มีลักษณะตัวดำ สูงใหญ่เท่าวัว ตาแดงก่ำ ดวงตาเหมือนเลือด สมัยยังสาว แม่เราไปบรรจุเป็นครูที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีครูคนหนึ่งชื่อครูสิทธิ์ มีนิสัยขี้เหล้าเมายา แกจะมาเมาหน่อย เวลากินข้าวกันที่โรงเรียน คนอื่นๆมักไม่ค่อยอยากกินร่วมด้วย เพราะนอกจากจะเมาแล้ว คนอื่นๆยังกลัวการปนเปื้อนของน้ำลาย กลัวจะโดนคุณไสย กลัวจะโดนมนต์ดำ หรือคาถาอะไรทำนองนี้ เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะมีคนเล่าลือกันมาว่า พ่อของครูสิทธิ์ เป็นครูที่เกษียณอายุข้าราชการไปแล้วนั้น แกมีวิชาอาคม แกเป็นคนมีของ เรียกได้ว่า แกไปเรียนวิชาเขมรมา แถมยังพูดกันว่า แกเป็นหมานิล ครูตู้เป็นครูรุ่นพี่ของแม่ที่โรงเรียนเล่าว่า หลังเลิกงาน ครูตู้กับเพื่อน นัดกันไปกินข้าว ไปดื่มเหล้า แต่ครูตู้เป็นคนไม่ดื่มเหล้านะครับ คืนนั้น ครูตู้กับเพื่อนที่เมา ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านพัก ทางมืดมาก มองเห็นข้างทางไม่ค่อยชัดนัก เห็นแค่ถนนที่ตรงไปตรงหน้า เพราะแสงไฟจากมอเตอร์ไซค์ แกขับไปเรื่อยๆ ก็มีดวงตาใหญ่สีแดง จ้องมาจากด้านหน้าที่รถกำลังวิ่งไป แล้วก็พุ่งเข้ามาจะชน ครูตู้ประคองรถได้เพราะมีสติ ขับหนี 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 คนที่ซ้อนมาจากเมาเมาก็พลางตื่นมามีสติไปด้วย และเห็นเหมือนกันทั้งคู่ ครูตู้ยืนยันทั้งนอนยันเลยว่า แกไม่ได้เมา นี่เป็นเรื่องที่ครูตู้เล่าให้แม่ฟังจากปากของครูตู้เอง ต่อมาเวลาเกือบฟ้าสาง แม่ม่ายผัวตายคนหนึ่ง แกออกมาหาบน้ำที่ฝาย แกมองไม่ถนัดว่าใครเดินมา แกเลยร้องทัก ทันใดนั้น ก็เห็นเป็นหมานิลตัวใหญ่ ตาแดงกล่ำโผล่มา แกตกใจมาก แกเลยตะโกน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมานิลมันคงตกใจ และกระโจนเข้ามาใส่แก แกเลยเอาคานที่หาบน้ำฟาดเข้าไปที่หลังของหมานิล ฟาดฟาดฟาด แล้วหมานิลก็หนีไป เช้ามาปรากฏว่า ครูเกษียณคนนั้นอยู่ๆก็เจ็บหนักที่ขาเหมือนโดนไม้โดนของแข็งฟาดมา เรียกได้ว่า เป็นที่พูดโจษจันกันไปว่าแกโดนไม้ขานฟาดที่ขาเพราะแกเป็นหมานิลนั่นเอง คนที่ยืนยันได้จริงก็คงเป็นแม่ไม้ ต้นเรื่องนั้นแหละครับ แกว่าแกฟาดเข้าไปจริงๆแต่จำไม่ได้ว่าฟาดเข้าไปข้างไหน และแกก็ยืนยันว่าครูเกษียณคนนั้นเป็นหมานิล และแกก็ไม่กล้าไปหาบน้ำเวลานั้นอีกเลย เรื่องนี้ก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่า เป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร ขอเล่าต่ออีกสักนิดนะครับ แม่เราเป็นคนอยุธยาครับ สมัยก่อนก็ค่อนข้างชนบท ไม่มีไฟฟ้าใช้ สัญจรโดยเรือ ยายกาอยู่ข้างบ้านยายเราแกมีผัวเป็นนักเลงหัวไม้ชื่อตาริ ตาริแกเป็นโจร มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย ขโมยวัวควายตามต่างถิ่น เคยปล้นเรือยายเราเรือที่บรรทุกทลายข้าวโพด พอปีนขึ้นมาเรือเห็นว่าเป็นยายเราแกก็เลยทำเนียนๆกินหมากสูบบุหรี่หน้าตาเฉย แล้วแกก็ลงเรือหางยาวกลับไป เรียกได้ว่ายังชีพด้วยการเป็นโจร ฝั่งข้ามเยื้องๆไปจากบ้านเราไม่ไกลนัก จะเป็นร้านขายยา เป็นร้านที่ไฮเทคที่สุดในสมัยนั้น คือมีเครื่องปั่นไฟ เวลาจะดูทีวีแม่จะมานั่งอยู่ร้านนี้ มาขอดูกับเขา แม่บอกว่า สมัยนั้นใครมีเครื่องปั่นไฟถือว่ารวยเลย มีอยู่คืนหนึ่ง เครื่องปั่นไฟของร้านขายยาถูกขโมยไป เป็นเรื่องที่โจษจันกันทั้งตลาด ว่าใครนะมาขโมยไป ต้องเป็นคนแถวนี้แน่ๆ เพราะสมัยก่อนถ้าโจรปล้นจะมาปล้นแบบจริงๆ แบบในหนังกันเลยก็ว่าได้ มีการยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรทำนองนี้ แต่นี่มาลักขโมยไป ในช่วงบ่ายของวันนั้น มีคนเข้ามาที่บ้านยายเรา พร้อมกับพาน้องสาวของเราไปในเมือง แม่เราไม่ได้ไปด้วย แต่น้ากลับมาเล่าให้ฟัง ว่าคนที่พาไปคือพรรคพวกของเจ้าของร้านขายยา และตัวเจ้าของร้านขายยาเอง พานั่งเรือหางยาว ไปหาหมอแขกแถวคานเรือนใกล้กับหมู่บ้านโปรตุเกส ที่เขาเอาน้าไป เพราะเขาต้องการสาวบริสุทธิ์ยังไม่มีประจำเดือน พิธีเริ่ม หมอแขกก็สวดมนต์ แล้วมองหน้าว่าเห็นไหมว่าใคร พอน้าเรามองไปในขันน้ำมนต์ก็ชี้และตะโกนว่าตาริตาริ มีคนอื่นด้วยแต่เห็นลางๆแต่ตารินี่ชัดเจน ก็เป็นที่เชื่อกันว่า หน้าคนที่เห็นในขันน้ำมนต์นั้นคือโจรที่มาขโมยเครื่องปั่นไฟไป วันนั้น น้าเราได้รับค่าขนมเป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆขนมปังเอ่ยซาลาเปาเอ่ย แล้วก็ชุดเสื้อผ้ากับกางเกง พอตากับยายรู้เรื่องแทบจะตีน้าเรา เพราะเกรงว่าที่บ้านจะซวยไปด้วย แล้วก็ไม่ผิดครับ ต่อมาจับได้ว่าเป็นตาลิกับพรรคพวกนั่นเอง ที่เป็นคนเอาไป ภายหลังจากนั้นเจ้าของจึงให้พรรคพวกไปติดต่อไถ่เครื่องปั่นไฟคืน โดยแลกกับการไม่แจ้งความ ตาลิกับพวกแกก็ยอมโดยดี ที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ก็เพราะอยากจะเสนอว่าเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำมีอยู่จริง สามารถหาตัวคนร้ายจากขันน้ำมนต์ได้ เรื่องต่อมานะครับ ปลาดุก ใช่ครับ ฟังกันไม่ผิด ปลาดุก เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนแม่เราแกชื่อมานี เป็นครูโสดนิดๆ มีแฟนแต่ไม่แต่งงาน อยู่บ้านพักครูคนเดียว เปิดเทอมทีไร บ้านพักครูของแกก็โดนขโมยขึ้นประจำ คงคิดใช่ไหมครับว่าต้องเป็นเด็กนักเรียน ซึ่งน้ามานีเอง แกก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นใคร ที่เข้ามาขโมยของตอนกลางวัน ตอนที่แกไปสอนหนังสือ แกโดนมาหลายครั้ง จนครั้งนี้แกไปดูหมอดู หมอดูก็ทำพิธีต่างๆ เขาบอกว่าเป็นคนใกล้ตัว แต่ไม่ใช่โจรต่างถิ่น ไม่ใช่ผู้ร้ายที่ไหน หมอดูนำปลาดุกเข้ามาในพิธี แกก็จัดแจงซื้อปลาดุกมา หมอดูเอาไม้เสียบลูกชิ้น ทิ่มเข้าไปในตาของปลาดุกข้างซ้ายทั้งที่เป็นๆอยู่ น้ามานีแกไม่กล้าทำเอง แกสงสารและทำไม่ลง แฟนแกที่ไปด้วยก็เลยลงมือทำแทนให้ หมอดูบอกว่าให้สังเกตคนใกล้ตัวให้ดี จะมีอาการที่แสดงให้เห็นรอยแผลที่ใกล้บริเวณดวงตา จำเอาไว้ให้ดี ภายใน3 วัน 7 วันเท่านั้นแหละ ผ่านมาไม่กี่วันนะครับ มีนักการภารโรงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักการภารโรงคนเดียวของโรงเรียนนี้ ห้องเอกสารกับห้องพัสดุเป็นห้องเดียวกัน ขณะที่แกกำลังถ่ายเอกสารอยู่นั้น ครูคนหนึ่งก็หวานให้แกช่วยหยิบของบนหลังตู้ให้ที ภารโรงคนนี้ แกก็เลยปีนเก้าอี้ สักพักมีเสียงดังโครม พัดลมเพดานฟาดเข้าที่หางคิ้วของแกอย่างจัง เลือดแกอาบวิ่งลงมาหาแม่เรา แม่เราก็ได้แค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเท่านั้น แกก็เอาเสื้อกดแผลไว้ แล้วรีบไปโรงพยาบาล เย็บไป4 เข็ม น้ามานีก็เชื่อปักใจเลยว่า พอเรื่องเกิดขึ้นไม่ถึง7 วัน ผลทันตามากๆ และเมื่อไม่นานมานี้ เรามีโอกาสเจอกับนักการภารโรงคนนี้ที่เกษียณอายุไปแล้ว แกมีรอยแผลเป็นที่หางคิ้วข้างซ้ายอยู่จนถึงตลอดทุกวันนี้ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่สละเวลาเข้ามารับฟัง